ช่วงสุดท้ายของฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์สุรัตน์พงษ์สุวรรณรัตน์นะคะพาเราไปลงพื้นที่เลยนะคะไปเห็นการทำงานของอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้บ้านลูกค้านะคะที่ระยองนะคะ
ครับ ครับ
ยังมีอีกจุดที่น่าสนใจนอกเหนือจากเคาน์เตอร์ที่เป็นจุดเก็บเงินแล้วไม่ควรอยู่ใต้บันได
ถูกต้อง
อีกจุดหนึ่งที่ยุ้ยสงสัยเหมือนกันก็คือว่าเอ๊ะโทรทัศน์นะคะ
ครับ
ทำไมอาจารย์ถึงไม่ให้ตั้งอยู่ใต้พระพุทธรูปที่ก็อยู่สูงกว่าอยู่แล้ว
พระพุทธรูปคือความมั่นคงความหมายความมั่นคง
อืม ค่ะ
และข้างบนพระพุทธรูปมีทีวีปัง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 หรืออยู่ใต้ก็ตามแต่ไม่ดีความไม่มั่นคงเกิด
อ๋อ อ๋อค่ะ
ความมั่นคงของพระพุทธต้องมีสมาธิ
อื
ใช่ไหมครับความสงบ
มจริงเนาะ
นะครับและในหลักของฮวงจุ้ยหลังจุดที่สำคัญนะคือความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณมีทีวีเข้ามาในบ้านปะทะทีวีอย่างเงี้ย
อื
ปะทะน้ำพุอย่างเงี้ยเสียเลยไม่ดีนะครับ
ม อุ๊ยแต่ว่ายุ้ยเห็นบ้านหลายหลังโดยเฉพาะบอกว่าตามคอนโดอะไรต่างๆที่พื้นที่น้อยใช่ไหมคะข้างบนเนี่ยก็จะคือเป็น เรียกว่าเป็น หิ้งพระ
ครับ
ข้างล่างทีวี
ไม่ได้ต้องแยกออก
ไม่ดีนะ อ่าค่ะค่ะ
นะมีเวลาโอกาสหน้าอาจจะพูดถึงเรื่องการอยู่คอนโดเป็นยังไง
อืม ได้
นะครับ
อยู่คอนโดใช่ว่าจะจัดฮวงจุ้ยไม่ได้นะคะ
ครับ
จัดได้นะคะเขาก็มีหลักเหมือนกันนะคะดังนั้นเดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ นอกเหนือจากที่ เรื่องของเคาน์เตอร์แล้วนะคะความมั่นคงทีวีอย่าอยู่บนหรืออยู่ใต้หิ้งพระต่างๆนี่นะคะ
ครับ
อาจารย์คะในการดูฮวงจุ้ยนะคะอย่างร้านรีสอร์ทร้านค้าต่างๆเนี่ยแน่นอนคืออยู่เพื่อให้ได้โชคลาภอันนี้มันมีจุดพิเศษไหมคะว่าต้องเสริมตรงนี้เป็นพิเศษที่อยู่อาศัยไม่ต้องแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือแต่ละทิศแต่ละอาคารการเสริมจุดต่างๆไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ละคนแต่ละเจ้าของดวงชะตาแต่ละเจ้าของจุดดีจุดเด่นของดวงชะตาของเขาจุดดีจุดเด่นของทิศทางต้องเกี่ยวข้อง
อืม อืม
รวมทั้งชัยภูมิอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
คนจะเป็นแบบไหนแต่ที่รู้น้ำดีไว้ก่อน น้ำคือที่โล่งๆกว้างๆนะครับอากาศถ่ายเทนะครับถือว่าดีไว้ก่อนนะครับหลังเขาถ้าอยู่ริมทะเลเนี่ยถือว่าดีไว้ก่อน
อืม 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 ค่ะ อา
อันแรกนะครับ
ค่ะค่ะโอ้
แต่ต้องจัดบ้านจัดอาคารโรงแรมอพาร์ตเมนต์สวนอาหารต้องจัดให้ถูกต้องกับชัยภูมิและพลังของทิศ
ใช่ ทิศ
รวมทั้งดวงชะตาของคู่บริหารด้วยสำคัญ
อืม ได้ค่ะ นะคะช่วงท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์
ครับ
สรุปสั้นๆครึ่งนาทีค่ะเพราะว่าวันนี้วันจ่ายแล้วนะคะ
ครับก็
ค่ะตรุษจีนตรุษจีนค่ะค่ะ
อวยพรดีไหม ก็ขอให้ทุกท่านที่ดูรายการหรือไม่ดูรายการก็ตามแต่ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองนะ พร้อมทั้งสุขภาพต้องแข็งแรงออกกำลังกายนิดๆคนแก่อย่างอาจารย์เนี่ยเวลานิดเวลาหน่อยพยายามอย่าขี้เกียจเยอะนะครับ <laughs> ซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้ฮวกไช้นะครับ
ค่ะเฮงเฮงเฮงกันทั่วหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะและนี่คือรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุในเช้าวันนี้นะคะใครที่อยากจะเพิ่มเติมกับอาจารย์สุรัตพงศ์นะคะอยากจะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยกันนะคะ 0897648448 หรือ 0850202333 ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยววันเสาร์หน้า 6:30 นนะคะที่ Nation TV เรามาพบกันนะคะเช่นเคยกับรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุวันนี้อาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์และดิฉันปิยฉัตรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ